รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับ เอ้าน้องๆ12 ทีม
ใครหนอดีซึ่งให้
คือดูแล้วเนี่ยเหมือนการแสดงในราชสำนักชั้นสูงของทางภาคเหนือ
โอ้โห
ฉันชื่อแมงปอลูกเต้าตาชออยู่
อันนี้เป็นวิธีการของพี่เบิร์ดธงชัยเลยนะคะ
ทั้ง3โรงเรียนเนี่ยผมถือว่ามาตรฐานดีเหลือเกิน
ใครอะลงไปทำไมในสนามมาขึ้นมา ออกมาเขาจะเตะบอลกัน
บ้า เขาเรียกกรรมการ
จะไม่กลับหลัง
เป็นเพลงที่ค่อนข้างท้าทายสูงต่ำสูงต่ำจอมขวัญเป็นนักร้องที่เสียงสุดยอด
ผิดเอ่ย
กิมมิกมันอยู่ที่ท้ายเพลงว่าคุณจะ ตบตอนจบเอาคะแนนได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
และ ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบ4ทีมได้แก่
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์กับเวทีแรกชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์เทอมที่ 2 ผ่านไปแล้ว 3 สัปดาห์กับ 7 โรงเรียนที่เข้ามาแข่งขันกัน และเราก็ได้ 2 โรงเรียนที่ทำคะแนนสูงสุดนั่งบนบัลลังก์กันอยู่ บัลลังก์ที่ 1 โรงเรียนสามัคคีบำรุงจากกรุงเทพได้คะแนน 9.6 คะแนน บัลลังก์ที่ 2 โรงเรียนเทศบาล 4 บ้านชุกกลุ่ม จังหวัดกาญจนบุรีได้คะแนน 9.35 คะแนน และในวันนี้จะเป็นโรงเรียนที่ 8 ที่จะเข้ามาชิงบัลลังก์กัน นั่นก็คือโรงเรียนเทศบาล 4 อุดมวิทย์สมใจ จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งโจทย์เพลงของเทอมที่ 2 นี้ยังคงเหมือนเดิม คือถิ่นแคว้นแดนไทย เรามาลุ้นกันว่าพวกเขาจะสามารถช่วงชิงบัลลังก์ได้หรือไม่
ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปพบกับโรงเรียนเทศบาล 4 อุดมวิทย์สมใจจากจังหวัดปราจีนบุรี กับบทเพลงแววเสียงซึงค่ะ
สีมหาโพธิ์คู่บ้านไผ่ตรงหวานคู่เมืองผลไม้ลือเรื่องเขตเมืองทวารวดี เสียงซึงดังพลิ้วไหวใจลอยล่อง หทัยปองถึงคนรักที่จากหนา สีมหาโพธิ์คู่บ้านยังงามตา แม้พี่ยาทิ้งคำมั่นนับวันรอ ตีตะติดตึงเสียงซึงดังฟังหวานแว่ว คงมิแคล้วน้องต้องช้ำรักกำหนอ เสียงไผ่เบียดเอียดออดลมลอดกอ น้ำตาคลอไผ่ตรงหวานร้าวรานใจ ผลไม้ลือเรื่องหนาคลาหน้าร้อน สีส้มอ่อนมะปรางหวานใจหวั่นไหว ปุยกระท้อนยังคงรอทอฤทัย ทุเรียนให้โหยหาพี่มาชิม ยามนี้น้องต้องโศกาครวญหารัก แสนช้ำนักใจเจ็บปวดรวดร้าวยิ่ง ทวารวดีแดนนี้รอน้ำตาริน แม้ได้ยินเพียงแผ่วแว่วเสียงซึง
ใครหนอดีซึ้งให้ข้าเจ้าซึ้งสารสวงอายก่อนอายพี่เคยดีซึ้งสอนข้าเจ้าหัก ต่างหูใจกัน ทุกวันประจักษ์ พะเยาป่าสักสลักเสียงซึ้งยังตรึงอุรา แววซึ้งคร่ำครวญให้ใจฮักหวนจริงหนอ ข้าเจ้าเฝ้ารอเฝ้าคอยฮักอายกลับมา บอกหูใจอายร้ายดังเขาว่า เสียแรงคอยท่าข้าเจ้าฮักจริงยิ่งกว่าสิ่งใด อายอายบ่ห่อนเฮือนฮักข้าเจ้า อายลืมพะเยาลำเนาพองไพร ลืมซึ้ง ยังหวานซาบซึ้งสวงในเสียงซึ้งแววมาครั้งใด ให้ข้าเจ้าหลั่งน้ำตา อายเอ้ยบ่มีใจฮักข้าเจ้า แล้วหนอ ลืมเยาลืมหอเรือนฮักของอายห่อนมา สิ้นห กข้าเจ้าบ่เยือนเห็นหน้า บ่ได้เห็นหน้าอายพี่นี่มาฮักรวมดีซึ้ง
สวัสดีค่ะ
แววเสียงซึงมาเลยซึงตอนจบเลย
ค่ะ
แนะนำตัว
แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาพัฒน์องอาจ ชื่อเล่นชื่อน้องป๋อมแปม อายุ 12 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเทศบาล 4 อุดมวิทย์สมใจค่ะ
น้องป๋อมแปมค่ะ เป็นไงบ้าง
ก็ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กดดันนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ ทำเต็มที่ที่สุดค่ะ
มาถึงคณะกรรมการของเราแล้วค่ะ ต้องหนักใจอีกแล้วนะคะ
เห็นแล้วภูมิใจมาก ๆ เลยวันนี้เสียงร้องของน้องป๋อมแปมนะคะ เสียงน้องเขาฉะฉานมาก แล้วก็เสียงชัดเจนนะคะ ในการร้องเนี่ยเต็มปากเต็มคำดีมาก อาจจะมีบ้างในตอนจบนิดเดียวเองคำว่าดีดซึง ไอ้นี้มารวมดีดซึง แต่ของน้องป๋อมแปมจะดีดซึง คือปิดเหมือนปิดปากกลายเป็นมอม้าไป
มันต้องงองู
มันต้องเป็นงองูมันต้องเป็นซึง
นาสิกช่วย
มันต้องเป็น
เปิดปากนิดๆเปิดปากนิดๆ
เปิดปากแค่นั้นเองนอกนั้นน้องปอมแปมทำมาได้ดีทีเดียวค่ะ ประทับใจค่ะ
โอ้โห
ครับสำหรับโรงเรียนเทศบาล 4 อุดมวิทย์สมใจจากจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยนะครับมีตัวอย่างดีๆหลายๆอย่างที่ทำให้เราเห็นนะครับท่าฟ้อนเนี่ยสวยงามนะครับถูกต้อง แล้วก็เอาผสมผสานนาฏศิลป์สากลกลมกลืนมีการยกตัวยกเท้า ซึ่งทำแล้วดูไม่ติดขัด คือดูแล้วเนี่ยเหมือนการแสดงในราชสำนักชั้นสูงของทางภาคเหนือ
โอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว
อย่างตอนจบใช่ไหมครับ ภาพจบเขาอะเหมือนภาพวาดในจิตรกรรมโบราณตามฝาผนังที่จังหวัดภาคเหนือทั้งหลาย
โอ้โห
นี่ถือซึงนะ
เอาแล้ว
ซึ่งมีโลกมีนางใน ได้ความรู้วิชาล้วนๆนะทั้งร้องทั้งศิลปวัฒนธรรมวันนี้ครบเลยนะคะอ่ะ เชิญกรรมการรวมคะแนนค่ะ
เชิญครับ เราต้องการแค่2โรงเรียนเท่านั้นที่ทำคะแนนได้สูงสุด2โรงเรียนนะครับเข้าไปชิงแชมป์ประจำเทอม สามัคคีบำรุงนะครับทำไว้ 9.6 ครับ เทศบาล 4 บ้านชุกกลุ่มทำไว้ 9.35 ผลคะแนนนะครับ โรงเรียนเทศบาล 4 อุดมวิทย์สมใจจากจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ย คะแนนขึ้นด้วย เลข 9 ครับ
โอ้น้องหน้าตาคือแบบไม่รู้สึกอะไรเลยอะ
จะ 9 เท่าไหร่นะครับ โรงเรียนเทศบาล 4 อุดมวิทย์สมใจ ทำคะแนนไปได้ 9.85 ครับ โอ้โห เปลี่ยนแปลงครับ เปลี่ยนแปลงครับ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ บัลลังก์ที่หนึ่ง จะต้องขยับไปอยู่บัลลังก์ที่สองส่วนบัลลังก์ที่สองเทศบาล 4 บ้านชุกลุ่มนะครับจากจังหวัดกาญจนบุรีตกรอบครับ ต้องกลับบ้านแล้วครับ นั่งมา3 สัปดาห์ โอ้โหคุณผู้ชมครับในเทอมที่2มันโอ้โหเข้มข้นรุนแรงขนาดนี้เลย
โอ้ย้
โอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะคะลูกขาเนาะเราก็เก่งเนาะแต่เพื่อนเขาทำ
เราก็เก่งแล้วลูก
คะแนนดีกว่าเราเราก็ต้อง
ขอขอบคุณคุณครู ที่ช่วยสอน
ไม่ไหวไม่ไหว
ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
คุณยาย
บัลลังก์ที่หนึ่งจะต้องย้ายมาอยู่บัลลังก์ที่สองนะครับ
โอ้ยร้องไห้ด้วย ร้องไห้ด้วยหนูยังอยู่นะคะลูกหนูยังอยู่
ย้าย บัลลังก์แต่ก็ยังอยู่นะลูก
หนูยังอยู่ยังอยู่โอ้คะแนนหนูสูงอยู่นะลูกไม่เป็นไร
ก็เสียขวัญนิดนึง
ร้องทุกคนเลย
นะคะ อ๋อ แต่ว่าหนูยังนั่งอยู่บัลลังก์ที่สองยังมีโอกาสได้เข้าไปชิงแชมป์รู้ไหมคะลูก
อ้าว
อ่ะวันนี้น้องป๋อมแปมและน้องๆ
เพื่อน
จากปราจีนบุรีทำได้ป๋อมแปมรู้สึกไงบ้างคะ
ๆมากเลย
9.85 เลย
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่ ได้มายืนอยู่ตรงจุดๆนี้ เพราะว่าพวกเราก็ ทั้ง เหนื่อยอะค่ะแล้วก็ ต้องซ้อมหนักอะค่ะแล้ว ได้มายืนอยู่ตรงจุดๆนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยอะค่ะก็ ขอขอบคุณนะคะคุณครูผู้ฝึกสอนทุกท่านนะคะแล้วก็ พ่อแม่ผู้ปกครองของพวกหนูทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะวันนี้นะคะโรงเรียนเทศบาล 4 บ้านชุกกลุ่มจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะรับทุนการศึกษาจากชุดเครื่องนอนโตโต้จักรยาน LA และจานดำในหน้าแสกนะคะ 10,000 บาทค่ะ
เชิญครับโชคดีบ๊ายบายลูก เดี๋ยวปีหน้าเจอกันไปฝึกอีกไปฝึกอีกคนเก่งคนเก่ง
ก็รู้สึกว่าลูกทำได้ดีแล้วอะค่ะ สำหรับเด็กอายุ 8-9 ขวบทำได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วค่ะ เด็กไม่ต้องร้องไห้ลูกปีหน้าเราก็มาใหม่ เราไปฝึกซ้อมใหม่เนาะ
ทางรายการขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับ และผลการแข่งขันในวันนี้ มีการเปลี่ยนแปลงอันดับดังนี้ครับ โรงเรียนเทศบาล4อุดมวิทย์สมใจที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เบียดขึ้นมาอยู่อันดับที่ 1ทำให้โรงเรียนสามัคคีบำรุงตกไปอยู่อันดับที่ 2 และในช่วงหน้าจะได้พบกับโรงเรียนวัดกำแพงจากกรุงเทพมหานคร จะมีการเปลี่ยนแปลงอันดับหรือไม่ติดตามช่วงหน้าครับ
ฉันชื่อแมงปอลูกสาวตาชออยู่
ครูฝนคะหนูขอคะแนนสัก 9.9 ค่ะ
สมาร์ทซักผ้าและปรับผ้านุ่ม AJ DVD Home Theater บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า ยาเพียแคม